บ้านคุณทัช ณ ตะกั่วทุ่ง มีรักใหม่กับสาวนอกวงการค่ะ คุณทัช ณ ตะกั่วทุ่งเปิดใจมีคนคุยเป็นคนนอกวงการ ยืนยันไม่ได้มองเรื่องแต่งงานกัน อยู่อย่างมีความสุข ชีวิตรักแฮปปี้ก็โอเค คือนักร้องดังอย่างคุณทัช ณ ตะกั่วทุ่งนะคะ หลังจากเปิดใจว่ามีคนคุยเป็นคนนอกวงการค่ะ ยืนยันไม่ได้มองเรื่องแต่งงาน อยู่ด้วยกันขอแค่มีความสุข เข้าใจกัน ไม่มีแผนของอนาคตสำหรับเรื่องนี้ เจ้าตัวเผยว่าคุยกันสักพักแล้ว ตัวเราเองก็เลยจุดที่ต้องแต่งงานแล้วแหละเราอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุข ส่วนตัวบอกว่าคือ สอง ปีเต็มที่ไม่ได้ออกคอนเสิร์ต ก็มีโครงการที่จะอยากจัดคอนเสิร์ตนะ แบบอยากจะมีเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังเป็นแค่โครงการอยู่ แล้วก็กำลังมีซิงเกิลใหม่ด้วย ส่วนตัวมองว่ามีคู่คิดน่ะดีมาก ยอมรับมีคนคุย แต่ยังไม่ได้ตกลงปลงใจ จะเปิดตัว ก็คงต้องรอสักพักหนึ่ง เป็นกำลังใจให้กับคุณทัช ณ ตะกั่วทุ่งค่ะ กับล่าสุดนี้คุณทัชเอง อดีตคนสนิทของสาวนิ้งออกมาโพสต์ข้อความค่ะให้กำลังใจ โดยบอกว่าเราได้ติดตามข่าวนิ้งไม่สบายมาตลอด เรารู้สึกไม่สบายใจ เข้มแข็งและอดทนไว้ ขอให้นิ้งหายเร็วๆนะ เพื่อนคนนี้ขอเป็นกำลังใจให้นิ้งและครอบครัว อดีตคู่ขวัญที่ปัจจุบันยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อย่างคุณทัช ณ ตะกั่วทุ่ง ที่นอกเหนือจากให้กำลังใจแล้ว ล่าสุดนี้ค่ะ เจ้าตัวเดินทางไปตึก เจ็ดสิบสอง โรงพยาบาลศิริราช เพื่อบริจาคให้กับคุณนิ้งกุลสตรี โดยเจ้าตัวเผยว่าตนเองติดตามข่าวสารของนิ้งตลอด และมีการสอบถามจากญาติของนิ้งบ้าง หากใครอยากจะบริจาคก็อยากจะเชิญชวน แต่ต้องบริจาคในนามของนิ้งกุลสตรี สิริพงษ์ปรีดา โดยทางญาติของนิ้งฝากขอบคุณมาถึงณที่นี้และร่วมบริจาคให้กับหน่วยนิ้งเอง ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยละค่ะ